การปฏิบัติ หลักการ นะก็ไม่มีอะไรมาก การวางใจ เป็นส่วนสำคัญ นะวางไว้ตรงกลาง ให้จิตของเรา เข้าสู่ความสมดุล การปฏิบัติตลอดเส้นทางเลยเนี่ย ความยากมันอยู่ตรงที่ เรา จะรักษาสมดุลของจิตได้ตลอดไปหรือเปล่า นะไม่มากเกินไป ไม่น้อยเกินไป นะ ให้มันเดินบนทางสายกลาง ทางสายกลางที่ เหมือนจะไม่ยากอะไร แต่เป็นสิ่งที่ยากที่สุดเลยนะที่เราจะรักษา สมดุลของจิต ให้มันได้อย่างต่อเนื่อง นานๆ เพราะว่าการปฏิบัติไปเรื่อยๆเนี่ย นะมันก็อาจจะเกิดความ รู้สึกลังเลสงสัย นะว่าเรากำลัง ปฏิบัติ ถูกทางหรือเปล่า ได้ยินได้ฟัง คนนั้นคนนี้มาเล่าสภาวะที่เกิดขึ้นต่างๆได้ยินได้ฟัง นะสำนักต่างๆที่ นะมาแสดง สิ่งที่ เป็นความรู้สึกพิเศษอะไรต่างๆนะหรือนะอาจจะมีสำนักไหนบอกนะแนวทางการปฏิบัติที่มันลัดสั้น ที่มันง่ายเนี่ย นะจากที่เรา ก็ว่าเราปฏิบัติดีอยู่แล้วนะเดินบนเส้นทางที่ถูกต้องอยู่แล้ว แต่มันก็อาจจะเกิดความเริ่มลังเลสงสัยนะว่า เอ๊ะหรือเราไปลองที่เขาปฏิบัติแล้วมันได้ผลเร็ว นะหรือเราไปลองวิธีนั้นวิธีนี้ดู นะเผื่อมันจะ เร็วขึ้น สงบลึกขึ้นนะประสบความสำเร็จ ง่ายขึ้น นะมันก็จะออกนอกทางสายกลางไปอีกนะ หรือบางทีบางครั้งเราปฏิบัติไปปฏิบัติไปเนี่ย การปฏิบัตินะมันไม่ใช่ เหมือนกับกิจการงานในทางโลก นะที่เราลงทุน นะลงทุน หนึ่งหมื่น บาท ซื้อของมา ขายไปได้กำไรนะ หมื่นสองพัน กำไร สองพัน บาท ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ มันไม่เหมือนกันนะการปฏิบัติ ในทางจิตเนี่ย นะมันเป็นเรื่องที่สวนทางกับกิจหน้าที่การงานทางโลก การปฏิบัติในทางจิต ความก้าวหน้าเนี่ย นะมันไม่ได้อยู่ที่ว่า เราปฏิบัติไปแล้ว เราได้อะไรกลับคืนมา แต่การปฏิบัติทางจิต ที่เป็นการปฏิบัติตามแนวทางของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ปฏิบัติไปแล้ว วัดผล อยู่ตรงที่ นะเราปล่อย เราวางได้มากแค่ไหน จากที่ เคยถือสา เรื่องราวต่างๆในระดับไหน เมื่อปฏิบัติถูกวิธีแล้ว ความถือสานั้นๆมันลดลงหรือเปล่า ความติดอกติดใจกับเรื่องราวต่างๆในทางโลกทั้งหลายไม่ว่าจะเป็น รูปรสกลิ่นเสียงอารมณ์ที่น่าใคร่น่าพอใจ นะที่เรียกว่า กามคุณทั้งหลาย เรา มีความรู้สึกต่อกามคุณ นะที่มายั่วยวนเราเนี่ย ลดลงหรือเปล่า มี เหตุการณ์ที่มาท้าทาย ที่จะทำให้เรา จะต้องออกนอก เส้นทาง จะต้องล่วงละเมิดในขอบเขตของศีลธรรมต่างๆเนี่ย แต่มันยั่วยวน มันมีรางวัลบางอย่างให้เราเป็นความรู้สึกดีๆแต่เราจำเป็นที่จะต้องผิดศีลผิดธรรม เรา หนักแน่น มากพอหรือเปล่า ที่จะปฏิเสธที่จะไม่ยอม ให้จิตของเราต้องไปแปดเปื้อนต้องไปคลุกคลีกับสิ่งที่ จะนำมาซึ่งความทุกข์เดือดร้อนในภายหลัง นะนี่แหละคือ ตัววัดผลของการปฏิบัติ วัดว่าเราเนี่ย ก้าวหน้าอยู่ หรือนะอยู่กับที่ หรือแย่ลงถอยหลังลงไป นะเราจะปฏิบัติ เราต้องคอยทบทวนตัวเองอยู่เหมือนกันนะว่า เราปฏิบัติไปถึงไหนแล้ว นะจุดไหนเป็นจุดอ่อนของเรา เรารู้ตัวหรือยังว่า เราเนี่ยมีจุดไหนเป็นจุดอ่อน จุดอ่อนหมายถึง จุดที่ เมื่อมีอะไรมา กระทบไปถูกจุดจุดนั้นเนี่ย เราจะสูญเสียสมดุลของจิตไป เราจะสูญเสียความเป็นตัวของตัวเองไป เราจะไม่สามารถดำรงรักษา ความตั้งใจอันดีงามทั้งหลายของเราได้ นะถ้าไปกระทบถูกจุดจุดนั้นนะ นะบางคนนะก็อาจจะเป็น นะในเรื่องของกามคุณทั้งหลาย นะในเรื่องของรูปรสกลิ่นเสียงที่น่าใคร่น่าพอใจ นะยังมี ผัสสะยังมีสิ่งมากระทบแล้วนะทำให้เรารู้สึกหวั่นไหว นะทำให้เรารู้สึกอยากที่จะวิ่งไปแสวงหา อยากที่จะ ไปใช้เวลานะเพื่อ เสวยความสุขแบบนั้นๆนะ หรือบางคน นะจุดอ่อน นะอาจจะเป็นจุดที่ เจอบางสิ่งบางอย่าง บุคคลบางคน หรือ นะเหตุการณ์บางอย่างที่ ทำให้เรารู้สึกหงุดหงิดขัดเคืองไม่ชอบไม่พอใจมาจี้ถูกจุดนี้เมื่อไหร่ นะเราก็จะไม่สามารถควบคุมตนเองได้ นะไม่สามารถที่จะทรงความเป็นผู้นิ่ง แล้วก็กลั่นกรองการกระทำและคำพูด ไม่ให้หลุดออกไป หรืออาจจะ เกิดปฏิกิริยาในภายใน เราอาจจะยังพอทรงตัวอยู่ได้ ไม่ปล่อยให้มันหลุดออกไป นะทางคำพูด หรือทางการกระทำแต่มันคุกรุ่นอยู่ในหัวใจ นะ มันเดือดปุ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 ดนะทุกครั้งที่ คนคนนี้มาพูดอะไรก็แล้วแต่ นะหรือนะเหตุการณ์ที่รู้สึกว่านะมัน ไม่ได้ดั่งใจเนี่ยนะมันเกิดขึ้นมา เรารู้สึกเดือดร้อนนะมีความรู้สึกว่าไม่ได้นะไม่ควรเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ นะมันต้องเป็นอย่างนี้อย่างนั้นเท่านั้น นะเราถึงจะมีความสุข เราถึงจะมีความ รู้สึกยอมรับได้ เราก็จะมีปฏิกิริยาทางจิต สำหรับคนกลุ่มนี้ก็เรียกว่า นะเราเป็นประเภทโทสะจริต มีจริตนิสัยที่ถูกยั่วยวนแล้วเกิดความขัดเคืองขึ้นมาในภายในได้ง่ายๆส่วนกลุ่มแรกเขาเรียกว่าราคะจริต นะมีจริตนิสัย รักสวยรักงามนะชอบ แต่งเนื้อแต่งตัวนะชอบที่จะเสพความสุขอารมณ์บันเทิงต่างๆในทางโลก ชื่นชมยินดีกับของสวยงามนะมีความรู้สึกว่า ขอเสพความสุขแบบโลกโลกไปก่อนนะยังไม่รู้สึกว่าการเสพอารมณ์ทางโลกนั้นจะนำมาซึ่งความทุกข์ในภายหลังได้ นะถ้าเราไม่ระวังนะถ้าเราไปติดใจ นะถ้าเราไป ฝากจิตฝากใจไว้กับสิ่งไหนนะสิ่งนั้นนั่นแหละนะเมื่อมันไม่ได้ดังที่เราต้องการ เราก็จะเกิดความทุกข์โหยหาสิ่งนั้น ก็ ลองดูว่าเราเป็นประเภทไหน นะ หรืออีกกลุ่มหนึ่งนะก็จะเป็นประเภทที่ มักจะนะอยู่ในโลกของความคิด นะโดยไม่รู้ตัวนะอยู่กับความคิดถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึงคิดนึกปรุงแต่งไปเรื่องราวต่างๆ หรือว่าไปจมอยู่กับอารมณ์ที่ ทำให้เราขาดสติไปจมอยู่กับสิ่งที่อย่างเช่นทุกวันนี้มันมีสื่อโซเชียลมีเดียนะที่มันตอบสนองคนกลุ่มนี้ค่อนข้างเยอะเลยนะพวก TikTok Facebook YouTube อะไรต่างๆเนี่ย นะมันจะทำให้คนกลุ่มที่ชอบที่จะเพลิดเพลินไปกับสิ่งที่อยู่ภายนอก ไปอยู่กับโลกของความคิดนึกปรุงแต่งไปตามสิ่งที่มาเกี่ยวข้องกระทบนะแล้วก็สืบต่ออารมณ์ต่างๆไปเรื่อยๆนะดูเรื่องนี้จบแล้วก็จะไปดูเรื่องต่อไป ดูเรื่องต่อไปจบก็จะไปดูเรื่องต่อไปอีก ในขณะที่เราดูนะสิ่งต่างๆในโซเชียลมีเดียเนี่ย จิตของเรา ส่วนใหญ่ นะไม่มีสติที่จะดูด้วยความเป็นผู้ตื่นรู้ คนส่วนใหญ่ดูด้วยความรู้สึก หลงจมไปอยู่กับอารมณ์ภายนอกแบบนั้น ก็ลองดูนะว่าแต่ละคนเป็นแบบไหน นะเพราะว่า ถ้าเรายังมี จุดต่างๆเหล่านี้อยู่เนี่ย นะมันจะเป็นจุดที่ดึงเราออกไปจาก ความสมดุลของจิต จิตที่จะเข้าสู่สมาธิตั้งมั่นขึ้นมาได้เนี่ย นะมันจะต้องเป็นจิตที่นิ่ง นะไม่วิ่งออกไป แสวงหาอารมณ์ใดๆแล้วก็ไม่วิ่งหนีอารมณ์ใดๆยอมรับได้นะกับทุกสภาวะที่กำลังเกิดขึ้น เฉพาะหน้าตรงนี้นะ ถ้าเป็นผู้ที่มีราคะจริตนะวันวันหนึ่งเจอสิ่งต่างๆมากระทบยั่วยวนเนี่ย นะเราก็จะถูกสิ่งต่างๆที่มายั่วยวนนั้น นะทำให้เราต้องหวนกลับไปคิดถึงมันนะคิดถึงคนนั้นคนนี้ คิดถึงสิ่งที่ยังไม่เต็มอิ่มในอารมณ์ที่น่าใคร่เหล่านั้น จิตก็ไม่สมดุล จิตก็ไม่สงบ นะหรือเราเป็นผู้มีโทสะจริต นะเราก็จะหงุดหงิดไม่ชอบไม่พอใจสิ่งต่างๆแล้วก็เก็บเอาไว้ในใจ นะไม่ได้รักษา ไม่ได้ระวังนะมันก็จะไปเก็บอยู่ในส่วนลึกของจิต เมื่อมานั่งสงบสงบดีๆเนี่ยเดี๋ยวเรื่องเก่าๆนะมันก็จะผุดขึ้นมานะเรื่องที่ คนนั้นคนนี้พูดอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วเราไม่ชอบไม่พอใจเนี่ย มันก็จะผุดปรากฏขึ้นมารบกวนจิตใจ ก็ ให้เรานะดูตัวเองให้ออกนะเราเป็นประเภทไหน จุดที่กล่าวมานี้นะ ถ้าเราดูตัวเองออก นะแล้วเรามีความตั้งใจจริง ที่จะแก้ไขตนเอง นะมีความซื่อตรงต่อตนเองจริงๆเนี่ย เราจำเป็นนะที่จะต้องแก้ไขจุดอ่อนของเรา นะมิฉะนั้นแล้วเนี่ย มันก็จะอยู่กับเราตลอดไป มันก็จะมารบกวนการใช้ชีวิตของเรา และมันก็จะมาทำให้การปฏิบัติของเรา ไม่ก้าวหน้าอย่างที่ควรจะเป็นนะ การมาปฏิบัติพร้อมๆกันสองชั่วโมงแบบนี้เนี่ย นะมันเป็นเพียงส่วนเดียวเท่านั้นที่เป็นการปฏิบัติในรูปแบบเพื่อสนับสนุนเป็นกำลังใจให้กันและกัน แต่มันก็เป็นแค่ส่วนเดียว ส่วนใหญ่ของการใช้ชีวิตของพวกเรา นะมันคือการ ที่เราอยู่ในชีวิตประจำวัน การที่เราใช้ชีวิตจริงนะอยู่กับคน รอบตัว นะอยู่กับคนในครอบครัว อยู่กับคนในชุมชนในสังคมที่เราเกี่ยวข้องด้วย เพราะฉะนั้น ถ้าในชีวิตจริงของเราเนี่ย นะเรายังไม่สามารถที่จะป้องกันได้ ให้เรายังไม่สามารถที่จะควบคุม จุดอ่อนของตนเองได้เนี่ย การมาปฏิบัติในรูปแบบแค่สองชั่วโมงนี้ แทบจะไม่ช่วยอะไรเลย อาจจะให้ได้แค่ความสุขความสงบชั่วครั้งคราวเท่านั้น นะยัง ไม่สามารถที่จะไปเปลี่ยนแปลงอะไรในชีวิตของพวกเราได้ พวกเราจำเป็นนะถ้าเราหวังความเจริญงอกงามในการปฏิบัติขัดเกลาจิตใจจริงๆเราจำเป็นต้อง ปฏิบัติเข้าไปในชีวิตของเราให้ได้ ให้สติมันไปอยู่กับทุกการใช้ชีวิตของเรา ทุกลมหายใจ ทุกการเกี่ยวข้องสัมผัส ทุกมิติของการใช้ชีวิตเนี่ยนะจะต้องมี ตัวสติ แล้วก็ตัวปัญญานะตัวความ ใคร่ครวญพิจารณา ระมัดระวัง กรองสิ่งที่มันควรจะ นำเข้ามาใส่ใจ ก็ใส่เข้าไป กรองสิ่งที่ไม่ควรเก็บเอาไว้ในใจ ก็ทิ้งมันไป หาอุบาย ชำระมันนะเหมือนกับมันเป็นของขยะแขยงน่าเกลียดน่ากลัวนะเข้ามาอยู่ในจิตเรา มันจะเป็นสนิมที่จะมากัดกร่อนกัดกินทำให้เราต้องมาเสียใจในภายหลัง ทำให้เราเสียสมดุลของจิตไป ก็มาปฏิบัติกันนะในชั่วโมงที่สองก็สืบต่อการปฏิบัติเหมือนเดิม วันนี้วันมาฆบูชานะโอวาท ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ให้ไว้ ข้อแรกเลยเนี่ย ท่านตรัสไว้ว่า ขันตีปรมังตโปตีติขา ความอดทน นะเป็นตบะ อย่างยิ่ง ความอดทน เป็นข้อแรกเลยของโอวาท ที่เป็นหัวใจ นะที่เป็นหลัก ของคำสอน ที่พระองค์จะแสดงสืบต่อไป เพราะว่าการปฏิบัติบนเส้นทางนี้ นะไม่ใช่โรยด้วยกลีบกุหลาบ มันไม่ง่ายนะ ผู้ที่ไม่อดทน จะไม่ประสบความสำเร็จนะหรือประสบความสำเร็จ ก็ช้านะใช้เวลานาน ความอดทนนะมันจึงเป็น คุณสมบัติ คุณธรรมนะที่จำเป็นที่จะต้อง มีอยู่ตลอดของการปฏิบัติ เพราะว่า เราไม่สามารถเลือกได้ว่าเราจะต้องเจอเจอกับสภาวะแบบไหน เราจะต้องอดทนนะแม้กระทั่งเจอกับความสุขความสบายความสงบของสมาธิที่เกิดขึ้นเนี่ย นะเราก็จะต้องอดกลั้นอดทน ไม่ให้จิตของเรานะไปติดใจในความสุขความสงบของสมาธิ นะนับภาษาอะไรกับสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลาย นะนั่งสืบต่อมาถึงชั่วโมงที่สองเนี่ย นะเดี๋ยวมันก็จะแสดงอาการปวดนั่นปวดนี่ ตึงตรงนั้น คันตรงนี้นะ ถ้าเรา ไม่อดทน เราขยับร่างกายมากเกินไป นะ จิตมันก็อาจจะเสียความสมดุลไป นะเพราะฉะนั้นเราจะมาฝึกความอดทนกันนะ ฝึกไม่ใช่เพื่อที่จะเป็นประเภท อัตตกิลมัฏฐานุโยคนะหรือปฏิบัติแบบสุดโต่งอะไรนะแต่เรารู้ว่าการฝึกความอดทนนี้ นะมันจะทำให้จิตของเราเข้มแข็งขึ้น ทำให้สติของเรามีกำลังมากขึ้น และมันจะเป็น คุณธรรมที่จะช่วยเราในอนาคตนะในยามที่เราต้องเจอ สิ่งที่มัน เยอะแยะมากมายที่เราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไร โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะในบั้นปลายของการมีชีวิตอยู่ หลายคนนะจะต้องเจอเจอกับทุกขเวทนาทางร่างกาย ที่มันจะมาปรากฏให้เรา เป็นนั่นเป็นนี่นะโรคภัยไข้เจ็บสารพัด ถ้าไม่เคยฝึกมาเลยเนี่ยนะมันจะทุกข์ทรมานร่างกายไม่พอ มันจะทุกข์เข้าไปในหัวใจด้วยนะมันจะเกิดความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ คับแค้นใจ อึดอัดรำคาญอะไรต่างๆปรุงแต่งไปสารพัด ทั้งทั้งที่นะร่างกายมันก็ปวดของมันอย่างนั้น แต่ใจเรานะดันไปปวดกับมันด้วย นะดันไปเพิ่มพลังงานให้กับมัน เพราะฉะนั้นเราจะมาฝึกให้จิตของเรา อยู่ได้กับทุกสภาวะ นะแม้กระทั่งร่างกายที่กำลังแสดงความปวดความเมื่อยความตึงความแน่นอะไรต่างๆเนี่ย เราจะ อดทนนะฝึกตบะบารมีธรรมเพื่อว่า มันจะเป็นต้นทุนเป็นเสบียงคุณธรรมที่สำคัญ นะที่จะช่วยเราในยามที่เราต้องเจอความยากลำบากในชีวิต และอีกข้อหนึ่งนะที่อยากจะพูดในวันนี้ก็คือ นะท่านผู้รู้ทั้งหลายกล่าวพระนิพพาน ว่าเป็นธรรมอย่างยิ่ง นิพพานังนะปรมังวดันติบุตธาเนี่ยนะท่านผู้รู้ทั้งหลายเลย ล้วนแต่กล่าวตรงกันว่า พระนิพพาน เป็นธรรมที่สูงที่สุดเป็นเป้าหมายสูงสุดที่พวกเราทั้งหลายจะต้องลุไปให้ถึง เรามีเป้าหมายไปสู่จุดของความ ดับความดับสนิทไม่เหลือแต่ความดับสนิทไม่เหลือนี้คือความดับสนิทของทุกข์ทั้งหลายนะที่มันเคย บีบคั้นหัวใจของเรา เราจะไปสู่จุดที่ เป็นผู้ไม่ถูกความทุกข์ใดๆครอบงำจิตใจอีกต่อไป นะไปสู่จุดที่ มีความสุขอยู่ตลอดเวลา นะมีความสุขที่สูงที่สุดในระบบของการมีชีวิตอยู่ของมนุษย์เรา ไม่มีความสุขใดที่จะสุขยิ่งไปกว่าความสุขจากความสงบ ก็มาปฏิบัติกันบนเส้นทางนี้นะเพื่อ วันหนึ่งนะเราก็จะพ้นไปจากความทุกข์ เข้าสู่แดนอันสงบและมีความสุขอย่างแท้จริง สืบต่อการปฏิบัติไปเรื่อยๆนะ